สวัสดีค่ะนะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะคะ แล้วก็หวัดดีนะคะ พี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ทุกท่านเนาะนะคะ มื้อนี้นะคะ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ บ่อลูกอ๊อดของเฮานะคะ ก็คือว่าเฮาให้เบิ่งที่ไปที่มานะคะ ตั้งแต่แรกๆ ที่เฮาลงคลิปไปนะคะ อันนี้ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องคะนะคะ เหลืออีกบ่กี่ขั้นตอนนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ พี่น้องคะ ก็คือว่าเฮาได้ฉาบนะคะ ฉาบด้านนอกก่อนนะคะ ช่างเพิ่นได้ฉาบด้านนอกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะคะ กะเพิ่นได้ฉาบ คลิปที่แล้วนี่คือบ่ทันได้ฉาบนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยฉาบด้านนอกนะคะ ฉาบเฉพาะด้านนอก แต่ว่าทางในบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ แต่ว่าทางด้านนอกนี่ก็ยังฉาบบ่ทันได้แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ก็เหลืออีกอยู่นะคะ ข้างในนะคะก็ได้เอาน้ำหดเนาะนะคะ ก็คือหม่าน้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะให้ดินนี่มันแน่นนะคะ ดินมันแน่นแล้วบัดเฮาก็สิเคลียร์นะคะ เคลียร์แล้วก็ปรับระดับนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหินนะคะมาเทนะคะ แล้วก็ทุบลงไปนะคะ แล้วก็เตรียมสิลาดพื้นนะคะ พี่น้อง คือว่าเฮ็ดให้มันบ่ซึมบ่รั่วนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ พี่น้อง ถึงเฮาสิเป็นช้าแหน่นะคะ แต่ว่างานดีก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็เหลืออีกแค่ฉาบข้างนอกหม่องนี้ให้มันแล้วนะคะ แล้วก็เทพื้นนะคะ หลังจากที่เทพื้นแล้ว ช่างเพิ่นก็จั่งสิฉาบข้างในนะคะ แต่ว่าก่อนสิเทพื้นนี่นะคะ ก็ต้องเจาะรูนะคะ เจาะรูเจาะที่ระบายน้ำก่อนพี่น้องนะคะ <coughs> ถึงจะปรับระดับแล้วก็เทพื้นได้นะคะ เพราะว่าเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ ค่อยๆคืบ ค่อยๆคลานนะคะ บ่อที่พี่น้องได้เห็นอยู่นะคะ ก็คือ 3 นะคะ 3.5 คูณ 4 เมตรนะคะพี่น้อง พี่น้องสามารถที่จะเฮ็ดให้บ่อตัวนี้มันแคบลงกว่านี้ก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ ปรับสภาพเข้ากับพื้นที่ใช้สอยของพี่น้องนะคะ ให้มันแคบลงน้อยลงกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามทุนตามขนาดหรือว่าตามพื้นที่พี่น้องเฮาได้วางแผนไว้นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเฮาได้ถมขี้ดินไว้นะคะ ถมขี้ดินไว้เป็นปีแล้วเนาะพี่น้องนะคะ และที่นี่พื้นที่ขนาดใช้สอยเนี่ยค่ะ มันได้เหมาะเจาะกับขนาดบ่อ 3.5 คูณ 4 เมตรเนี่ยนะคะ เฮาก็เลยเฮ็ดพอดีนะคะ แล้วทีนี้วัดเบิ่งแล้วมันได้หกบ่อนะคะ ก็เลยมีเฮ็ดพอดีกันทั้งหกบ่อเลยนะคะ ก็คือได้ขนาดนี้นะคะ ก็คือคำนวณมาแล้วนะคะ ก็เลยเป็นการว่าเฮ็ดขนาดใหญ่ส่ำนี้นะคะ แล้วก็หกบ่อนะคะ เป็นขนาดเท่าๆกันเลยพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะ ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านี่นะคะ เดี๋ยวสิมาเฉลยนะคะ ว่าใช้งบเท่าใดนะคะ ค่าช่างเท่าใดนะคะ เพื่อพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบอยู่แล้วนะคะ สิเข้ามาเอาไปปรับใช้นะคะ เอาไปปรับใช้นะคะ หรือว่าไปเพิ่มไอเดียนะคะ หรือบางทีอาจจะคิดเพิ่มไอเดียใหม่นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดบ้านนาแชนแนลนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ